สวัสดีครับ ผมนายอินทัช ต่ายทอง วันนี้จะมาสรุปบทเรียนที่ สาม นำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนินทร์ พุ่มบัณฑิต องค์กรที่ไม่หวังผลกำไรและอาจจะมีการใช้วิจัยได้อย่างไร เพื่อพัฒนาหาปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหา ส่งเสริมทางการพัฒนา การวิจัยพื้นฐานเป็นการวิจัยที่ไม่เจาะจง แต่การวิจัยประยุกต์เป็นการเป็นการวิจัยที่เจาะจงไปอย่างหนึ่ง คำถามข้อหนึ่ง วิจัยในเรื่องใดของความแตกต่างของการใช้สมองและผู้บริหาร เป็นการวิจัยพื้นฐาน ข้อสอง วิจัยของเรื่องของทัศนทัศนคติของลูกค้าเกี่ยวกับเครื่องมือในการทำความสะอาดเสื้อผ้าชนิดซักแห้ง เป็นการวิจัยประยุกต์ สาม วิจัยลักษณะของบุคคล ห้า ประการ ที่สามารถอธิบายได้ถึงพฤติกรรมของผู้ซื้อรถยนต์ เป็นการวิจัยประยุกต์ สี่ เทคโนโลยีใหม่ทำให้การแช่แข็งปลาไม่มีผลอะไรด้วยการใช้ความร้อน กระบวนการซึ่งความสามารถให้เก็บรักษาปลาไว้ได้ถึง สาม ปี นักวิจัยศึกษาว่าเทคโนโลยีจะมีผลต่อปลาเป็นปลาในอินเดียหรือไม่ เป็นการวิจัยประยุกต์ ห้า วิจัยเกี่ยวกับการหาแนวทางให้ลูกให้ลูกกวาดตัวใหม่โดยถามเด็กๆเกี่ยวกับรสชาติและราคาของลูกกวาด เป็นการวิจัยพื้นฐาน การวิจัยแนะนำเกี่ยวกับการแบ่งยี่ห้อของตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ เป็นการวิจัยประยุกต์ อธิบายหลักการลักษณะหลักการวิธีการและขั้นตอนว่าเป็นอย่างไรสำคัญอย่างไร กระบวนการวิจัยเป็นการตลาดที่กำหนดหรือสร้างขั้นตอนต่างๆในการวิจัย ให้มีข้อมูลในการวิจัยใช้ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาในทางการ ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ